สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายสุภูทุกคนครับสวัสดี FC ทุกท่านครับผมสวัสดีวันที่ 21 ครับวันนี้วันที่ 21 เดือนสิงหาคม 2566 ครับ ทีมงานนี่นะครับทีมงานอุบลไซซ่า1997ออนทั่ว2ครับ ประจำวงแสงทองฟินแลนด์นะครับก็ได้ เริ่มทาสีแล้วครับเด้อเวทีใหม่ของแสงทองฟินแลนด์ครับนี่ครับตอนนี้ทาสี3ท่านโดยอาจารย์ เต๋า อาจารย์ขาวครับแล้วก็เจพรนะครับอันนี้เจพรเนาะนี่อาจารย์ขาวมากลับมา วงแสงทองฟินแลนด์คือเก่าแล้วครับเด้อนี่นะครับ ฝากกดติดตามอาจารย์ขาวนี่เด้อครับนี่เป็นกำลังใจให้เราแน่ผมจะนะเสือแล้วก็ขาดแต่ที่ต้นที่ต้นนะครับไม่มีเงินซุมื้อนี้ ไม่มีเงินหอดซื้อเขาวกินว่าสันโอ้แต่ที่ต้นครับอย่างนี้ นะครับนี่ครับอาจารย์ขาวแสงทองฟินแลนด์แต่ก่อนเราดังขึ้นอย่างไรช่วงนี้เราเงียบไป อย่างนี้เราดังเลยดังตะไฟว่าสันดังตะไฟหนึ่งเขา นี่ครับบรรยากาศวันแรกครับที่เฮาท่าสี วันนี้ที่โกดังอุบลสายัณต์ซาวด์1997ครับ แล้วก็ไปเบิ่ง อาจารย์สายัณที่จูนตู้อีกแล้วเมื่อวานจูนของ วอเทคครับ นะครับชุด 12 ล้อติดเครื่องเสียงไฮดรอลิกครับ10จูนไปเมื่อวานนี้มื้อนี้ก็สิจูนขั้นนี้ครับขั้นของอาจารย์ปอจูนใหม่ว่าซั่น มันบ่คักว่าซั่นว่านี้นะครับ ระบบไฮดรอลิกเลยครับเดี๋ยวมันไฮดรอลิกครับนี่ ไฮดรอลิกว่าซั่น ข้างบนก็สิซักเสียงกลางกันทดสอบ โดยท่านอาจารย์สายันอีกแล้ววันนี้ คือคักครับที่โกดังเฮา ผมมีแต่แนวเฮ็ดครับมื้อนี้บ่จักทาสีบ่จัก จูนระบบเสียงแน่ ทีมงานอาจารย์ปอก็ดังเสียเอาเสียงกลางขึ้นเนาะครับเนาะ นะครับมื้ออื่นนี่อย่าลืมนะครับเด้อพบพ้อกันครับ อุบลสายัณต์ซาวด์หน่วย3ครับตั้งเวที มื้ออื่นอยู่หน้าเยี่ย ระบบเครื่องเสียงนี่เป็น12ล้อครับไป12ล้อไปเลยครับ มื้ออื่นนี่ครับ2คันงานกลางวันครับ นี่ครับทั้งนี้ก็เฮ็ดอย่างรถแห่ครับ อันนี้ก็ เวทีในรถแห่ครับเอาออกมาย่ำ ไปจอดเด่นเนาะครับนอกก็เอาเวทีเดือนออกมาให้นักร้องมาห้องอยู่ข้างนอกก็ใส่ติดใส่ตับเนี่ยว่าสั่น นะ นี่ท่านี้ก็เตรียม อุปกรณ์ที่จูนระบบเสียงอีกแล้ววันนี้ ตั้งเตรียมระบบ จูนระบบอีกแล้ววันนี้
วันนี้เราจะทดสอบเสียงอยู่นะครับเพราะว่าเมื่อวานทดสอบแล้วอาจารย์สันไม่ได้มาถ่ายก็เลยทำใหม่
ทดสอบเสียงอีกแล้ว ทำใหม่ครับเพราะจะได้ถ่าย YouTube นะครับนี่ จูนระบบ
เพราะว่าเราเป็นเด็กสร้างภาพอยู่แล้วครับ
อาจารย์ ของอาจารย์ปอนะครับเนาะไปออกการออกงานกับปฐมบันเทิงศิลป์นะครับวันที่ 31
สำหรับค่ำคืนนี้เราก็สร้างภาพกัน
เมื่ออื่นนี่สองนี่ครับนี่เสียไปที่นาเยียนะครับ อำเภอนาเยียนะครับนะ รถ ติดเครื่องเสียง12 ล้อระบบไฮดรอลิกครับไปเมื่ออื่น งานกลางเว้น งานกลางวันอยู่ที่นาเยียนี่นะครับ ไกลๆนะครับไปลงให้หมอลำสิงเลยครับแต่ว่าเอาชุดใหญ่ไปเลย นี่นะครับกำลัง ตั้งเครื่องเสียงกำลังเอาเสียงกลางขึ้นครับ ระบบกิบครับตู้กิบ
บ่ได้ สายคอร์ด
กำลังตั้งจูนเครื่องเสียงก่อนครับ เครื่องเสียงเขามีหลายยี่ห้อหลาย อาจารย์ตักก็ได้แห้งว่ะแห้งอาจารย์ตัก
โอ้เฮ็ดเป็นว่างไม่ครับ
ไม่กระเดื่องบ่โอ้มันดังดีแบบนี้ละ
บ่ครับไปถึงมันว่าดังนี้บ่ดีแบบ
บ่
หนึ่งว่างมันก็บ่เคลื่อนไปไส
โอ้ยมาเกิดเนาะ
บ่ตกหน้าตกหลังเด้
เหยียบแห้งก็
บ่มีไปไส
ซื้อใช้โอ้โอเค
นอกจากสิดึงออก
โอเคโอเค
เสาไปว่างก็สิปุ๊บ ดีดตกมาปุ๊บเอ้าเสียงคือเพี้ยนแหละ
โอ้
ไม่ใช่เพื่อนนะครับเพี้ยน
การตักก็ต่างโค้งผู้เดียวเลยครับเนี่ย ปาดจนตู่จักยี่ห้อไรเป็นยี่ห้อไรคน
เอาผมใช้ยูบีไปเรียนหา นี่คนเจ้านี่คนเจ้า
นี่ครับ
ที่หายังอยู่
ตั้งเครื่องเสียงไว้จูนครับจูนระบบจากตู่บริษัทได้แน่ครับ
ยูบีตัวไหนใช้ยูบีตัวไหนตัวแมนอยู่
โอ้นี่ครับใครสนใจมาก
มันแมนปะ
เครื่องเสียงสุดใดแบบใดยี่ห้อใด โทรมาจ้างได้เลยครับเลือกได้เลยครับ
น้องนิดน้องนวล แต่บางทีหัวใจหลักที่
มันนี้คึกคักครับ
จะตั้งไม่มองมันอยู่
คึกคักครับวันนี้คึกคักเป็นพิเศษ นะครับ
สลองก็ได้หว่างเลยยังว่าสิมีสลองเครื่องอยู่
กำลัง เอา สู่เสียงกลางขึ้นครับผม
ไปต่อทางนี้ด่าป่ะ
คนครับ
เดี๋ยวถือหนังเลยหัวหน้าถือหนังมาเลย กล้อง มันแค่เม็ดหนึ่งสองเม็ดก็หายแล้วตัวนี้คือกล่องเรียกสัญญาณมันนะครับ
นะครับ
สายแบบนี้นะครับเดี๋ยวถูกน้ำนะ
สัญญาณ
เนี่ยหมูโว้ยก็จะไปให้ถือน้ำยังวะโว้ย
สายจูนระบบครับ <laughs>
นะครับเพื่อจะให้ ฟังเสียง จากใจบอก เพราะว่าเสียง output จาก stage box จะเสียงดีกว่าจาก mix นะครับ จากมิกเซอร์นะครับ เพราะว่า ไอ power มันดีกว่า นะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงที่ดีเราต้องฟังเสียงจาก stage box นะครับผม นี่ชุด หากินเราคือไม้ลอยตัวเดียว
อ้าว
ดูครับวิธีการกินของเขาครับ
โอ้กำลังเอาเสียง กลางกันนะครับเด้อ โว้ ใส่ดอกดึงกด ทัดตั้งขึ้นครับบ่ได้ใส่ค้นพักดันซอยเกือกพอดีโอ้มันเป็นหมกดอก ไฟฟ้านะครับนอกกดขึ้น แล้วก็เอาเสียงกลางขึ้นเป็นดอกไฟฟ้าขึ้นครับโอ้ทีมงานอาจารย์ปอ นะครับเมื่อวานก็จูนนะวันนี้ จูนอีกเทื่อว่าสันเมื่อวานบ่ทันคัก วันนี้ต้องเอามันคักกว่าเก่าว่าสัน นะครับพระ FC ปฐมบันเทิงศิลป์นะครับพบพ่อครับ อุบลสายเศร้าออนทอซี อาจารย์ปอนะครับที่31เนาะครับเนาะ ปฐมบันเทิงศิลป์มินิคอนเสิร์ตว่าสัน อยู่ทางสุรินทร์สังขะพุ่นนะครับ ต่อไปด้วยวันที่ เท่าไรบุวันที่3บ่แถวอะไรบุ แถวทางอีสาน ฮะ บ่มีบ่โอ้มีมือเดียวบ่ โอ้มี31มือเดียวนะครับเรื่องกับปฐมบันเทิงศิลป์เนาะครับเนาะไทย FC ปฐมบันเทิงศิลป์นะครับเด้อ แล้วก็ FC อุบลสายยันซ่านะครับเป็นฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานเฮาแน่ครับผม จะไป น้องการน้องงานอยู่สังขะสุรินทร์ครับผมนี่ครับตอนนี้กำลังจูนระบบจูนมา2มื้อแล้วครับงานวันที่31แต่มื้อนี้มันที่21พุ่นเตรียมการเตรียมงานนะครับไว้ก่อนต้องเป็น10มื้อพุ่น เพื่อความอลังการความ ดังมวลของเครื่องเสียงเฮาก็ต้องเช็คไปก่อนเนาะครับเนาะ ก่อนออกการออกงานนี่นะครับเพิ่น ฮะ ขอบคุณทุกคนครับที่รับชมคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสันต์ซาวด์ ชาแนลครับผมคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ